เอาจริงๆคือมันไม่ได้ตีละแก๊งเราแตกนะคุณจะบอกให้
กับมันอยู่กดวอหน่อย
เรารู้อยู่พี่ดำ
พี่กดไม่ได้จีพี่กดไม่ได้ใครกดจีได้กดนะ
นี่รถแมวอยู่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเลเวลเลย
ตกน้ำนะมันดองรถกูตกน้ำ
มันรอมันรอ
มันมาเคมแบบนี้ก็ไม่ถูกแม่งอยู่ไหนไว้สัตว์หาแม่กูดิ
พี่พี่พี่ทางเข้าเลเบลเลยทางเข้าเลเบลเลย
ตีหัวแม่งเล่นดีวะ เฮ้ยรถกูหาย
อุ้ยแม่แต่จริงนะพี่พี่ดำต้องมาได้ยินมันพูดไหมไอ้ยี่ลักกี้อ่ะ
มันออกแล้วมันมันยังพี่ใจอ่อน
มึงรู้อุ้ยอ่อนเฮียมันมาคุยกับกูขอโทษกูไปสองรอบแล้วกูปล่อยเหมือนเดิมไม่ได้สนใจเลยเลย
ทางที่เลี้ยวไปโพเมืองทางที่
ไอ้เฮียก่อนหน้านี้มันมันสำนึกผิดอยู่เลยสัตว์เอ้ย
สี่ว่ารับหน่อยได้ไหม
เพนนั่งสอง
น่ะตรงซอกนะรถสี่ใช่ไหมเนี่ย ข้างหน้าเหรอ
จีให้นะ
นี่ว่า
อะไรก็ไม่มีอะไรก็อัดมึงศูนย์
อะไรอะไรศูนย์อะไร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 ศูนย์อะไรมือ
แต่ละตัวไอ้เหี้ยวัดหลังกูก็ไม่ไหว
วัดหลัง
ไอ้เหี้ย
เป็นไรแล้วเป็นไร
ก็ลงมาดิ
เออใจเย็นใจเย็นอะไรคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร
เฮ้ยมาเร็ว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 กูจี้มาแล้วเร็ว
ได้เลยควายโง่
นี่เลยเบลล่างเนี่ยเร็วเร็วดิรถแมวเนี่ยเร็วดิ
มันมันเจอไกลเพื่อน
เร็วเร็วมันจะพังแล้วเร็วเร็ว
พี่จีมีไอ้ลักกี้
ไม่ไม่เป็นตรงนี้ก่อน มาเลเบลล่างก่อน
ไปไปเลเวลล่างพี่ชิน
คุยกันรู้เรื่องเปล่าวะ
มีโอด้วย
ฟังเพื่อนพูดดิ
มาเล่นนี่ก่อนมาเล่นนี่ก่อนมึงไปเล่นตรงนู้นทำไมเล่นเลเบลล่างนี่มาเร็ว มาหมดยังเร็ว ไอ้ข้างนอกไอ้ข้างนอกขึ้นรถได้เปล่ามีใครหล่นมีใครอะไรไหม
น้องน้องลงแล้วเนี่ยสามคน
ผมล่นผมล่น
ไปเติมเลยเติมน้องแล้ว
ผมไปไม่ได้นะผมต้องให้อาหารครับว่ะ
ให้อาหารพาพี่อะไรล่ะ เย็ดแม่
ทีเดียวนะทีเดียว
มึงรั่วเปล่าวะไอ้สัตว์
เดี๋ยวไม่ทัน
มีใครมารับ
เฮ้ยมึงทำศพดีๆดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรับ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 ไอ้ตรงนี้มึงยื้อไปนะไอ้ไอ้จัดกดจีดิ
เพื่อนเล่นอยู่นะเลเวลล่างอะ
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้พี่รับจัดก่อนดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ไอ้หลาอะไรของมึงมันให้อาหารพับพี่อะไรมึงเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันกดรับไอเทมไม่ได้
ตายหาหมดแล้วนะเพื่อนตายหาหมดแล้วนะ
มาเร็ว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  เงินมันจะสักเท่าไหร่วะไอ้หลา
มากำลังไปกำลังไปมา
มีใครติดอยู่ตรงไหนอีกแพนมายัง
เพื่อนจะโดด
แพนมายังแพนมายัง แพนมายังแพนมายัง อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงมีความเสี่ยงมีความเสี่ยงมีความเสี่ยง
จะไหวนะ
เฮ้ยไหวนะ ไหวนะไหวนะ
แพนมายังเร็ว แพนมาแล้วนี่หว่าชุบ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 
มึงซอมบี้ดิมึงซอมบี้ดิกำลังไปเติม
ชุบไปชุบไปเดี๋ยวพี่วิ่งหาเพื่อนก่อน
หาเพื่อนนี้หาเพื่อน หาเพื่อนนี้หาเพื่อน
ไอ้สัตว์แยกแต้มไหนเหี้ยควายควายอะไรสัตว์มึงอยู่คนเดียวแล้วเป็นควายอ่ะดีกว่ามึงแน่นอนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูดีกว่ามึงเลยแน่นอน
ดีกว่ากูตรงไหนดิ ดีกว่ากูตรงไหนเหี้ยเต็มเดี่ยวเหี้ยควาย
เล่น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 จะทำแต้มเด่นพูดอีกดิพูดอีกดิ
ไอ้เหี้ย
ไงวะกำลังไป
พูดอีกอยากเด่นไอ้ควายอยากเด่นไอ้ควายมึงอยากเด่นเหรอไอ้ควาย
เฮ้ย
เร็ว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 
มึงหัวร้อนเหรอ
เล่นก่อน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 ถีบให้ถีบให้ถีบให้
โง่ไอ้เหี้ย
ตอนไหนพี่พี่ตอน
ฮัลโหลเล่นก่อนเล่นก่อนเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
แล้วค่อยด่ามันชนะแล้วค่อยด่ามันเอาเอาหน้างานก่อน
นะอยู่หน้าเลเวลใช่ปะ
ในเลเวลในเลเวล
สัตว์มึงไม่ต้องดุ้งไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องดุ้งเวลาโดนมึงไม่ต้องดุ้ง
ดุ้งเหี้ยอะไรมึงดุ้งเหี้ย
อะไรแล้วคุยอ่ะ
แล้วคุยอะไรคุยอะไรเหี้ยปัญญาอ่อนเหี้ย มึงอะมึงอะตัวมัน
มึงจะเอาเพื่อนเราไป
มึงอะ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 
มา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 
คุยอะไรสัตว์
ปล่อยมันด่าไปปล่อยมันด่าไปปล่อยมันด่าไป
อ๋อไหนครับได้ไหมครับพี่
มันล้มมึงได้บัฟแน่เดี๋ยวมันล้มมึงได้บัฟแน่ใจเย็น
ถ้ามันงานจะถึงแล้ว
ตีไม่ได้พี่ตีไม่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คืนอยู่
ไม่ได้นะพี่
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่จะจะเล่นอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้เหี้ยไล่ประชาชนเขาออกไอ้ควายชิบหยาไอ้ตัดไอ้เหี้ยควาย
เล่นก่อนน้องเล่นก่อนเล่นก่อน
มึงตีเสร็จมึงดึงศพ
เยอะๆ
เพื่อนตีอย่างนี้มันก็ไม่จบหรอก
มึงเดินออกหมดเลยนะเพื่อนเพื่อนเดินออกหมดแล้วออกนะ
เราขึ้นรถได้มันก็ออกดิ
มึงเล่นกันก่อนใจเย็นมึงไปดึงกันไปข้างหน้าศพอะ
ตายข้างในนะ
เออพี่ชุบอยู่ล้อมนึง
ไม่ว่าจะทิ้งน้ำ
รถอ่ะ
มึงอะตัวร้อนเลยไอ้เหี้ยเหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ย
ที่เหลืออยู่ไหนอะ
ศพออกเดี๋ยวศพออกทางขวาได้ทางขวา
เออเอาออกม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 า
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
มามาผมรอรับผมรอรับทางขวา
เก็บข้างนอกให้มาก่อนเก็บข้างนอกให้มาก่อน
ศพออกทางขวาทางขวาโล่งๆเลยเอาศพออก
ไปเลย มาเอาศพมา
เอามาทิ้งทางขวาทิ้งทางขวาได้รับเอาศพทางขวาไปเจอไอ้
โหลอเล็กรอกูด้วยอเล็กรอกูด้วยอเล็กรอกูด้วย
ใช่ไหมทางขวาใช่ไหม
ทางขวาทางขวา
ใช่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 
วิ่งวิ่งวิ่งให้วิ่งให้
ตบมันออกไปทิ้งอยู่นะ
เข้ามาด้วยเข้ามาเติมต่อนะ
ตัวเดเบลได้ไหม
เพื่อนกำลังโดนเอาออก
เอาศพออกทางขวานะขวาเร็ว
เออไอ้แพทเอามาทิ้งก็มัน
ไม่น่าไหวน้อง
โอ้โดนซ้ำเลย
ทำศพดีๆนะเว้ย
เฮ้ยยังเป็นคนแก่กูด้วยเหรอวะเนี่ย
หาเพื่อนดีๆมึงหาเพื่อนดี มึงเอาศพมึงศพออกมาดิพวกเราน้อยกว่ามึงเอาศพออกมาทิ้งก่อนข้างนอกอ่ะ
น้อยกว่าตรงไหนแม่งมีโคตรเยอะ
คอยเล่นคอยเล่นได้อยู่ เห็นศพเพื่อนเข้าเลเบลคนนึงอ่ะ
ถือว่าเป็นคำชมอันนี้ถือว่าเป็นคำชม ไม่กดอันนี้ไม่กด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 
มึงเอาศพมาทำมาทิ้งที่อื่นก็ได้ทิ้งข้างนอกอ่ะ ทำศพดีนะทำศพดีนะ แต่กูกลับไปแป๊บนึง
เอาสักที่เร็ว เออเฮียเอ้ย จะหงเหินอะไรเยอะแยะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเมมหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเมมหน่อย
เฮ้ยไหว
เฮ้ยเป็นปะเนี่ย
ลุงลุงไหวปะเนี่ยลุง
เห็นไม่เป็น
ลุงไหวไหมเนี่ยลุง
กูหลับ
เป็นนี่เป็นเห็นไม่เป็นไปไป
โอ้ไอเอ๋อไอเอ๋อ
เถียดยังเถียดไม่เป็น
เอาเอาดิอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ต้องให้สองคนนั้น
เดี๋ยวมันมาโชว์เอ๋อไอ้เฮียนี่มาโชว์เอ๋อตัวนะ ซ้ายมันลงน้ำไปดิ
เราอยู่ข้างหน้า
มันลงน้ำไป
ลงมาลงมา
เอาเอาศพเอาศพขึ้นรถอีกศพหนึ่ง
ไอพวกเลเวลล่างอยู่ไหนน่ะหรอ
อยู่ตรง
ล่างคนอ่ะ
รอรอ
ทำอะไรของมึงไอ้
รอไปลงมาศพได้ปะ
ตายหมดแล้วปะ
เอามานี่มานี่มานี่นี่
แก๊งปัญญา
อยู่อยู่
เนียวเนียวเอาศพให้รอ รอมาถือปะ อยู่บนรถอะ
ศพไปนั่งคันเดียวกันไหมถ้ามีศพอะนั่งคันเดียวกันเลย
ถ้าขับอะ
รถแมวดิรถแมวซ่อนศพ
ไปไปไปคันแมว
รถแมวกำลังเดินขึ้นมา
มา
ไม่เป็นไรอ่ะเฮ้ยข้างหรอ
กดจีไม่ได้
แกล้งบ้าแกล้งบ้าเว้ยแกล้งบ้าเว้ย
ใครที่ยังไม่ได้
มึงแกล้งบ้าจัดเลยว่ะพวกนี้เหมือนพวกแกล้งบ้า
เด็ดไรลุง
เฮ้ยไอ้ลุงเอ้ยลุงเอ้ย
ลุงไปไหน
ลุงแกล้งบ้าทำไมนี่ลุง
แพนขึ้นมาแพนแพนแพนขึ้นมาแพน
เพนเพนนั่งกับเจ็ดแต่เพนนั่งกับเจ็ด
พี่แพทอยู่ในมือเขานะพี่แพท
พี่พี่พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กมีศพปะ
ไม่มีน้อง
มามาดิได้ปะมาศพไปได้ปะ
กดจีมา
เนี่ยตรงนี้รถแมวหน่อยพี่เล็ก
ไปหาไอ้ลุงดิ
ไอ้
ไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุงมึงแกล้งบ้านี่ลุง
ลุงดูไว้ดูไว้
เอ้ยมันบอกใช่เว้ยบอกมันแกล้งบ้าเว้ย
ลุง
ลุงเอ้ย
ลุงไปไหนลุง
ลุงลุงลุงเลิกบ้ายังลุงเอ้ย
ลุง
ไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุง
อันนี้อันนี้ดูไว้เซตโจ๊กเกอร์หรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่เถื่อนนะ
ไปเลเวลบนแล้วนึงครับคุณเอาของอ่ะ
โอเค
ไม่มึงตลกมึงอ่ะไอ้ลุงเอ้ย
มีมี
เอ้ยชินรถคันนั้นน่ะถ้ามึงอยากด่ามึงไปหนึ่งข้างล่างเนี่ยมันอยู่ไอเมลเนี่ยมันนั่งด่าอยู่ไอชินหูดับเปล่าหรอ
อะไรนะ
อะไร
อยู่เลเวลล่าง
ผมอยู่กับไอ้คาร์ลอสเนี่ย
ไม่ผมไล่มันอยู่
ไม่ถ้ามึงจะด่ามันไปด่าหนุนเลเวลล่าง
ให้ผมไปด่าผมไปด่าลุงเฉยๆใครมัน
วันนี้ไอ้เหี้ยผ้าปิดปากปากดีชิบหายเลยเหี้ยแต่งตัวก็แก่ไอ้เหี้ย
ว่าเขาทำไมอ่ะ
แม่
ไม่หลอดแต่กอบกวนเหรอ
แต่ก็กวน
ไอ้พี่ท็อป
เออกูวิ่งอยู่
เล่นยังไงเดี๋ยวพี่ลงไปเล่นฮะ
มึงมึงเอาแม่งดีไอ้เหี้ยนั่นแม่งแบบทำเหี้ยอะไรไม่เป็นได้แต่ตัวเอ็นอ่ะ
มามาเอากูเป้าเออไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูป้าเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกูป้า
คนหรือเปล่าว้าวว้าว
โหลมึงจะเม้มทำไมวะ
โอ้โดนผู้หญิงฆ่าไอเด้
กดเข้านะ
ไอ้เหี้ยบัฟ
ว้าวว้าว
ได้รับหน่อย
ไปกับเพื่อนได้ปะ
ได้เพื่อนละได้เพื่อนละ
เออ
อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยไม่พูดแล้วเหรอพูดได้หรือเปล่า
ไออยากด่านะไปยืนไปยืนด่ากับมันตรงไอ้มิวอ่ะอยากหูดับอ่ะ
พูดได้หรือเปล่าฮัลโหลส่งเสียงหน่อยเร็วดูไว้ส่งเสียงหน่อยเร็ว
ไอ้ลุงไปไหนวะไอ้รอดไอ้ลุงหายแล้ว
เออลุงไม่ไปไหนวะแก่เอ้ย
การขายยาจะไม่สงบสุขอีกต่อไป
ฝากบอกพี่มึงด้วยนะแต่งตัวแก่จัดเลย
ไม่ใช่แต่งตัวแก่แก่จริง
เอาเรื่องไปฝากบอกไม่ได้อันนี้ตายอยู่
ชนะปกติ
อยากอยากด่าจัดอยากด่ากูจัดนะน่าอยากด่ากูจัดนะน่าคันปากดิคันปากอะดิคันปากจัดเลยคันปากจัดเลย
มีสติกันมากกว่านี้นะเดี๋ยวกูจะ control ให้
คันปากจัดเลย
อันนี้คือเราขึ้นรถกับประชาชนนะผมพาประชาชนเข้ามา ได้ปะพี่ได้ปะ
แต่อย่างหนึ่งนะกูอยากจะบอกแก๊งมึงนะเวลาเล่น story หรือเวลา
ผมพาประชาชนเข้ามาหนึ่งคน
ล็อกรถบ้าง
ทุกคนก็ขึ้นเองหมดนะ
ได้ปะ
อยู่ตามแลนด์ดิ
ถ้ากูติดรถประชาชนเข้ามาแล้วกูขอขี่แล้วเขาบอกเขาเหม่อได้ปะ
มันปะวะอ๋อคือบูม
อีกวะ
มันมี
เลเบลเลเบลเหมือนจะโดนนะ
เลเวลกับเลเวล
อ๋อเลเบลมันอยู่เหรอ
มันอยู่มันอยู่มันอยู่
ปั๊มเลยนะปั๊มเลยนะ
มาเด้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 เจอเลเบลมาเด้มาเด้
อยู่เลเวลรอตเป็นอะไรกัน
แล้วเดี๋ยวฟังเพลงก่อน
เพื่อนมันปะเนี่ย
เพื่อนไหว
เลเบลเด้มาเลเบลเด้มาเลเบลเด้
ไม่ใช่ไม่ใช่ประชาชน
เราจอดฟังเพลงแล้วนะ
อยู่ไหนกันส่งเสียงหน่อย
กำลังกลับไป
ฟังเพลงอยู่
ผมถือศพคนละศพอยู่นะ
เบลหน่อย
ได้เหรอพี่คิน
พี่ฮอนเจ้า
ไหนเพื่อนเรากระทืบมันเสร็จยังครับ
ไม่อยากตีปืนไหวที่อ่ะอยากตีให้ติดว่ะ
แก๊งเรามันแค่ดวงกากเฉย
ตีไปกี่ทีแล้วพี่ดำ
ไม่การันตีนะไม่มีเงินเอ็มไม่มีเงินล้านเนี่ย
พี่ดำตีไปกี่ทีแล้วเมื่อกี้
มันจะดวง แก๊งเรามันจะดวงซวยอะไรขนาด
สิบสามทีละ
ดูทรงน่าจะการันตีสองทุกคนเกือบทุกคนเลยมั้งเนี่ย
อืมเพราะเราการันตีพี่ว่า
พี่กอตก็จะการันตีแล้วพี่เล็กก็การันตี
เดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลงมาให้ถ้ามันลงมาพวกมึงค่อยลงตามมันนะ
มันไม่ลง
ไม่ชอบจัดเลยดิตัว ตัวซีเขียดซะด้วยเดมีปืน แต่ยิงไม่ค่อยโดนเลย
มัน feel เหมือนปืนไม่มีลูกอะ
เออพายพา เหมือนพวกเนี่ยก็บอกอยู่ดูไอเซนเนี่ยเซนโจ๊กเกอร์ไม่ใช่เถื่อนนะ อ่า
ครับครับช่วยผมหน่อย
เรียกไอ้ตัวนี้ตลอดกูเรียกไอ้ตัวนี้ตลอดกูเลยไอ้ควาย
เฮ้ยบ่นอะไรวะไอ้ลุงเอ้ย
ครับผมอยากได้รถจังเลยครับ
ลุงลุงลุง
ขอเลียหน่อยครับแอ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 บ
โหลพี่โทนี่พี่โทพี่ตีพี่โทพี่ตี
เลียดิมึงเลียดิมึงเลียมึงเลีย
ต้องการจะผมได้ครับ
พี่โทพี่ตีผมโดนผมโดนนี้มา
เลียขาไอ้เหี้ยโทนี่
มีใครดัน
เลีย
เลีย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 
เลียตีไอ้เหี้ยโทนี่ไอ้ควายเลียตีไอ้เหี้ยโทนี่ไอ้ควายเลียตีไอ้โทนี่ไอ้ควายเลียตีไอ้เหี้ยโทนี่ไอ้เหี้ยดูไว้เลียตีไอ้เหี้ยโทนี่ไอ้เหี้ยดูไว้เลียตีไอ้เหี้ยโทนี่
เฮ้ยไอ้ลุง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  ไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุงนั่นไป
กูบอกให้นะเว้ยเหมือนหล่อไอ้เหี้ยเสี่ยว
พี่โทผมโดนเรา
มึงเรียกไอ้ปัญญาอ่อนโทนี่มาดิไอ้ปัญญาอ่อนโทนี่ผมไม่มีอาวุธ
อะไร
ไอ้ไอ้โทนี่มึงเรียกไอ้โทนี่มาให้กูตบดิเอาเรียกไอ้โทนี่มาให้กูตบดิไอ้โทนี่มาให้กูตบดิเรียกไอ้โทนี่มาให้กูตบดิไอ้สัตว์มึงเรียกไอ้โทนี่มาให้กูตบดิไอ้ควาย
เพื่อนมา
เดี๋ยวกูตบกระโหลกแม่งอะ
เรียกเพื่อนมาเพื่อนมาเพิ่งจะพูดไอ้ควาย
โทนี่มาหน่อยดิ
มึงชนคนทำเหี้ยอะไรวะไอ้เด้อ
โดนด่าครับโดนด่าครับ
ไม่เป็นไรเว้ยเราเล่นยาวๆเว้ย
ที่ตัวเองก็ทำไอ้เหี้ยในร้านไอ้ควายไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเรียกมึงมาสั่งสอนบ้างไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสอนแต่คนอื่นไอ้ควาย
ได้ยินแล้วไอ้เหี้ยมันหนัก
ตัวมึงอะตัวทำเลย โง่ไอ้เหี้ย
มามามาเดี๋ยวกูตบกระบาลให้มาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโดน
กูตบกระบาล
ตีจนแก๊งแตก
ให้ด้วยไอ้เหี้ยมา
นั่นไอ้เหี้ย
เหี้ยแก่หัวน้ำตาลอีกตัวนึงไอ้เหี้ยฟอร์มฟอร์มบัฟในร้านโดนกูตีฟรีไอ้เหี้ย
ไอ้ลุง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 เว้ย
ไอ้โทนี่มันไม่ขนามือมึงลงมามึงมึงลงมาให้กูตบหัวดิไอ้หัวแดงไอ้ควายเดี๋ยวเลือดมึงออกตามหัวด้วยไอ้ควาย
แพร่มอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เสือกไม่เสือกไอ้สัตว์ไม่เสือกไอ้เหี้ยแก่ไอ้ควายไม่เสือกไม่เสือก
ครับไอ้โง่
มึงไม่หนีอะไรไอ้ควายไอ้สัตว์มึงมาอยู่เฉยๆมึงอยู่ไม่ให้กูด่าไอ้เหี้ยขยะ
อะไรพูดอะไร
ลุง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 บ้าเลยลุงเอ้ย
มึงเรียกไอ้เหี้ยโทนี่มาให้กูตบ
ลุงบ้าไปแล้ว
โทนี่มาให้กูตบดิมึงเรียกไอ้เหี้ยโทนี่มาให้กูตบดิ
หามาหน่อยดิ
ทำไมไอ้โทนี่ไก่ตีมันทำแก๊ง
ตบกระบาลมึงด้วยกูตบกระบาลมึงด้วย
ด้วย
ตบกระบาลมึงด้วย
ไม่ใช่ว่าในนี่อยากกระจอก
ลุงลุงเอาเวลาไปซ้อมเถอะลุงเอ้ยเล่นกาขนาดนี้
เซตบูมเหมือนพวกเซตโจ๊กเกอร์
เซตอะ
ตลกไอ้
ไอ้ดูไว้ นี่เหมือน
ไอ้แก๊งที่ร้องไอ้สัตว์นับเลขนิดหน่อยร้องเหี้ยเอาดีก็ตัวไอ้สัตว์ไอ้พระเอกไอ้เหี้ย
ตลกอ่ะ พี่พี่โทนี่ครับ
ไอ้สัตว์ไอ้โทนี่
พี่โทนี่ครับฟาร์มไม่ได้เลยครับไปคุยกับแก๊งเป็นปืนให้หน่อยได้ไหมครับพี่โทนี่ผมผมไม่มีฟาร์มเลย
ไอ้เหี้ยนับนับหนึ่งนับสองหน่อยไอ้เหี้ย
ถึงแล้วไหนจ้า
ไอ้เหี้ยค่าหนึ่งค่าหนึ่งค่าสองหน่อย
แล้วมึงร้องน้ำกลวยแหละแล้วมึงจะ
มาร้องไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยมาบอกเราไอ้เหี้ยสภาพแก๊งมึงไง
พี่โทนี่ครับน้องในแก๊งไม่ได้ฟาร์มเลยครับ
แก๊งคนอื่นอยู่เลย
พี่โทนี่ครับผมไม่ได้ฟาร์มเลยครับไปคุยตามให้หน่อยไหมครับพี่ไปคุยกับพี่ดำ
ลุงลุงลุงบ้าไปแล้วลุงบ้าไปแล้วลุงลุงแกล้งบ้าลุงเอ้ย
อะไรของมันวะ
พี่พี่ผมจะได้ปืนอ่ะ
คนในแก๊งผมไม่ได้ฟาร์มเลยครับพี่โทนี่ครับไปไปคุยกับพี่ดำให้ผมหน่อยได้ไหมครับยื่นให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากคุยผมจะเอา protect ครับ
แก๊งกระบาดขี้เลียแก๊งกระบาดขี้เลีย
พี่โตครับผมอยากได้ protect ครับพี่
พี่โทนี่ครับผมโดนแก๊งเอ็กกดผมโดนแก๊งผมผมโดนแก๊งเอ็กด่าในร้านนะพี่ไปคุยกับพี่ดำให้หน่อยได้ไหมครับ
ตายแล้ว
อีกเตอร์ให้ในวงนั้นเลยได้ปะ
อะไร
โทนี่มาให้กูตบกระบาลดิมึงเสียบยังไงมึงเสียบยังไง
มึงก็ให้ศพมาดิ
มึงเป็นเหี้ยอะไรไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ยชีวิตกู
แก๊งกระบาดขี้เลียแก๊งกระบาดขี้เลีย
ตาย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 
ไม่ไม่แก๊งมึงอากากไอ้ควาย
ไอ้แก๊งกระบาดขี้เลีย
พวกกูมีปืนแล้วเร็วเดี๋ยวขึ้นอีกไปเร็ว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 
มีปืนก็ยิงไม่โดน
ปืนให้ผมหน่อยครับพี่โทนี่เดินปืนให้ผมหน่อยครับพี่
ไม่พักไอ้ควาย
แล้วกูล้มยังแล้วแล้วกูลงจากรถหรือยังแล้วรถกูพังยังไหนไหนไหนหรอไหนหรอไหนหรอลุงลุงมึงมโนเลยเนี่ยลุงมึงเคยเจอแล้วเว้ย
หนีเอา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 ขับหนีเอาขับ
ลุงลุงเลิกเคยเจอลุง
ขับหนีขับหนี
ไม่ไม่ที่มึงต้องมีปืนต้องแก๊ง
พวกมึงไงกูกูด่าแค่มึงไงควาย
ปืน
ไหนอะลุงยิงยิงโดนตอนไหนหรอยิงโดนตอนไหนเหรอลุง
แก๊งกระบาดขี้เลีย
แบบเลย
แก๊งกระบาดขี้เลีย
ไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่
แก๊งกระบาดขี้เลีย
มันเจอแล้วมันอะไรแบบแบบแบบอะไรของมึงแบบแบบอะไรของมึงไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่แกล้งบ้า
ไอ้เหี้ยมันมาด่าว่าไอ้เหี้ย
เดียวอะไรไม่เป็น
อะไรของแม่ง
ไอ้ลุงบ้าจริงไอ้สัส
เอาเอาบ้าบ้าแล้วมึงอะบ้ามึงอะบ้ามึงอะบ้า
หนักแล้ว
มึงหนักแล้วมึงอาการหนักแล้ว
กูชิวๆอ่ะไอ้น้องหนีไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้กูตีมันตายกูบอกไม่
มึงบ้าเลยมึงบ้าจริงไอ้เหี้ย
มึงอาการหนักไปแล้วมึงอาการหนักไปแล้วไอ้ลุง
อย่างเงี้ยเดี๋ยวล้อเลียนเสียงอะมันโดนนะเว้ยไม่แดงเลย
มันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือน
มันด่าจนได้ด้วยเหรอวะ
ไม่เชิงมันจะบูล
นะย้ำนะห้ามเข้า airdrop ย้ำห้ามเข้า airdrop Battle Arena ก็ห้ามเข้า เอฟ สี่ ห้ามเข้าเด็ดขาด
มึงรู้อะไรปะเนี่ยเขาห้ามด่าจนเนี่ยมึงรู้อะไรปะเนี่ยฮะ
ไอ้กูไม่
รู้อะไรปะเนี่ยมันห้ามด่าจนมันช่างเนี่ยไอ้ควายโอ้ยเหี้ยเขาห้ามด่าจนเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ย
เอ้ยพวกมึงบ้ามึงหลุดไปแล้วพวกมึงหลุดไปแล้วลุง
ไม่ผมเลยแบบว่าผมเลยว่า power ขึ้นนะพี่ผมเลย power ขึ้นผมไม่ผมแบบว่าได้ยินไปใครด่าพี่ไม่ได้
มันห้ามด่าจนเนี่ยมึงรู้เปล่า
แต่คือถ้าสมมติว่ากูไปด่ากับมันด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบบนี่ไงเดี๋ยวมันจะเล่นไม่สนุกไงเข้าใจปะ
เดี๋ยวมันงอมมันงอม
ด่าจนเนี่ย
พวกมึงพวกมึงเล่นพวกมึงเล่น
เอ้ยเด็กในแก๊งมึงหลุดไปแล้วลุงเด็กในแก๊งมึงหลุดไปแล้วเด็กมึงในแก๊งอ่านกฎบ้างไหมไอ้ลุง
เขาห้ามด่าจนเนี่ย
เด็กในแก๊งมึงหลุดพาหลุดไปแล้วไล่บูลลี่ไปทั่วเลยแก๊งมึงเนี่ย
โทนี่
หลุดแล้วเอาไม่พูดต่อ
มาหน่อยพี่มันพูดถึงพี่
เฮ้ยมึงคุมสติเด็กในแก๊งมึงได้ปะเนี่ยลุงลุงเอ้ย
น้อยเฮียว่าแต่คนอื่น
เดี๋ยวแม่งมาบอกว่าเอ้ยพวกมึง
ไอ้ฝั่งพี่
พวกมึงด่ากูทำไมเดี๋ยวกูด่าต่อให้ด้วย
ฝั่งฝั่งนู้นมันหลุดมาด้วยนะ
คนอื่นหลุดเนี่ยเฮียตัวเอง
ฝั่งนู้นมันมันหลุดด่าจนมาไว้ตอนนั้นมันด่ากับพี่มันก็หลุดมาเหยียดรั่วเลยอะแบบ
ไอ้เขียวหน่อยดิ
มีใครกด
จีแพทเนี่ย
จีแพทพี่แพท
มาดูดิมาดูดิมาดูมาดูแพทที่แลนเขียวดิมาดิ
แลนเขียวกด
มาดิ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 
มันหลุดด่าตอนที่ที่มันด่ากับพี่เว้ยเออมันมันหลุดมาเว้ยตอนที่มันด่ากับผมอะ
เฮียไม่ขึ้น
รัวไหมแล้วตอนนั้นน่ะ
รัวไหมแล้ว
เจอนัวไหมเลย
แม่งแจ้งหรอกไอ้เหี้ยเล่นสนุกกับแม่งเนี่ย
ผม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 จี้ไปแล้วผมจี้ไปแล้วมันมันไม่พูดกับผมต่อแล้ว
มันด่าครับมันด่าเราจนมันหลุดอะ
ชุบชุบพี่แพ้แล้ว
จี้ไปแล้วว่ามึงด่าจนได้หรอมึงด่าจนได้หรอมันจี้ไปแล้ว
ไอหัวขาวๆหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละไม่จำไม่ได้แต่มีมีหลักฐานอยู่
มึงจี้ว่าอมของเลยนะ
ถ้าเราออกไง
มึงจี้แม่งเลย
ต้องไต่ออกต้องไต่ออกรถออกซ้าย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 
หลังลีของมันมันเว้ยหลังลีของมันมันเว้ยหลังลีของมันมันเว้ย
ขายยานะ
ก็มันน่าจะพาหลุดแล้วอ่ะไอตัวที่มันหลุดมา
ของมันมันเว้ย
โดนกุจี้ประสาท
ไปดูแดนเขียวหน่อยรถ
ได้ไม่ได้
รอเมืองเปิดเลยนะแบบปุ๊บเข้าเลย
อยู่กับรถพี่อยู่กับรถขับรถเล่นกันอยู่
อันนี้รถใครก็ไม่รู้นะรถประชาชนเปล่า
ไม่หรอก
โหลมึงรู้อะไรปะเนี่ยโหลมึงรู้อะไรปะเนี่ยเขาห้ามด่าจนเนี่ย
ลุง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 แก๊งแก๊งลุงหลุดแล้วเนี่ยแก๊งลุงหลุดไปรั่วเนี่ยฝากฝากเตือนน้องหน่อยดิลุง
ไม่น้อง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 ผมไปด่าจนเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับฝากฝากฝากเตือนหน่อยลุง
ไม่ไม่อันนี้
ผมผมรู้ผมไม่แจ้งครับ
ผมต้องไปย้อนดูแต่ว่าน่าจะหัวขาวไม่ก็คาบุกิมั้งผมจำไม่ได้ว่าใครเหมือนกัน
โอเคได้ครับได้ครับมีมีมีน้องไปด่าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าให้ครับ
จน
จนจนนะครับโดนด่าว่าจนครับ
มีในกฎครับห้ามด่า
ฝากฝากเตือนหน่อยนะลุงนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
เอ้ยเอ้ยฝากฝากเตือนคนหัวน้ำตาลด้วยนะครับว่าไอ้เนี่ย
คนไหนครับ
พูดว่าไม่หรือเปล่าใช่ไหมมันพูดได้ไหมเดี๋ยวพูดไม่ได้
ผมไม่
ที่ไม่ดับอ่ะ
คนแสกกลางเหรอ
ใครใครไปพูดไม่อะเขาป่ะ
ไปไปด่าจน
ใครไปพูดไม่เขาป่ะ
กูกูกู
ครับครับ
มีมีอยู่มีอยู่
เออ
เดี๋ยวผมผมบอกให้แล้วครับ
นี่มันติดติดคำว่าไม่
เดี๋ยวผมบอก
พูดนะ
ได้ครับได้ได้
เจอกันครับ
ครับครับผม
เขาก็พูดไอไอคนไอคนที่มันไอคนที่มันด่ามันบอกว่า
ไม่กู
มึงจะพูดไหมทำไมมันเขาด่าไอมิวอะ
ไม่รู้ว่าไอ้นี่ทำไม
ไอไอคนที่แก่เนี่ย
มัน น่าจะมีไม่กี่คนที่ด่า
ก็พูดเหมือนกันแค่นั้นแหละ
มันด่ากันอยู่
เคยเห็น
เขาก็ต่างคนต่างพูดอะเมื่อกี้
ด่าไม่ได้
ไม่อะนะไอ้ส่วนใหญ่มันด่าไม่ได้อ๋อไอ้ไอ้จนมันด่าไม่ได้อยู่แล้วมั้ยเห็นคนดูบอกว่าด่าไม่ได้มั้ง พี่จำไม่ได้ว่าใครแต่น่าจะหัวขาวมั้งหัวขาวทรงอะไรสักอย่างไม่ก็คาบุกิพี่ไม่ชัวร์มันอยู่ในรถ อาร์ แปด
ไอ้เหี้ยนั่นลักกี้
เหรอพี่จำไม่ได้แต่พี่มีหลักฐานอยู่แต่พี่บอกเขาละ
ออกเลยออกเลย
เขาเตือนละไม่ต้องจะได้ไม่ต้องแจ้งกัน
เออเตือนกันดีกว่าไปแจ้งเลย
ใช่มันเสียเวลาเล่นสนุกดีกว่า
และก็ช่วงนี้สนับสนุนโดย xenxei x Hold'em First Collection สามารถไปจัดกันได้นะครับ ที่ลิงก์ตรงนี้เลย